ตัวเต็งดาวซัลโวใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ก็เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่ของ 5 ลีกใหญ่ในยุโรป ซึ่งแต่ละทีมก็ต่างพากันช้อปปิ้งอย่างสนุกสนานนะครับและแฟนบอลก็คงอยากจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงกันแล้ว หลังจากที่ได้นักเตะใหม่มาร่วมทีม และในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมาดูตัวเต็งดาวซัลโวในแต่ละลีกใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับประกอบไปด้วยกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบุนเดสลีกาเยอรมันลีกเอิงฝรั่งเศสลาลิกาสเปนและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ลีกอิตาลีก่อนเลยนะครับ ดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็คือซีโรอิมโมบิเล่นะครับที่ทำไป 27 ประตู และหากจะมองหาตัวเต็งดาวซัลโวเซเรียอาฤดูกาลใหม่นี้ เขาคนนี้ก็เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งเลยครับ แต่มันก็น่าสนใจตรงที่เลาตาโลมาติเนสจะได้กลับมาร่วมงานกับโรเมลูลูกากูอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็น่าจะช่วยกันยิงช่วยกันจ่าย และมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะก้าวขึ้นไปครองตำแหน่งดาวซัลโวก็เป็นได้ ส่วนฝั่งของเอซีมิลานแชมป์เก่าก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีทั้งราฟาเอลเลอา โอลิวิเยชิรู รวมถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชด้วย ส่วนทางฝั่งของเจ้ามาลายยูเวนตุสก็มีดูซานวลาโฮวิชส่งเข้าประกวดนะครับ ซึ่งฤดูกาลก่อนก็ซัดไป 24 ประตู เป็นรองดาวซัลโวเซเรียอาอิตาลีเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีแทมมี่อับราฮัมจากโรม่า วิกเตอร์โอซิเมนจากนาโปลี รวมถึงจิโอวานนี่ซิเมโอเน่จากเวโรนาผู้เล่นเหล่านี้ก็มองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ลีกต่อไปบุนเดสลีกาเยอรมัน ดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลก่อนของบุนเดสลีกาเยอรมันก็ตกเป็นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่ซัดไป 35 ประตู ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าฤดูกาลใหม่นี้จะไม่มียอดดาวยิง King of Bundesliga คนนี้แล้ว จากการที่เขาเนี่ยย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในลีกลาลิกาสเปน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งแห่งยุค ของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่คว้าอันดับ 3 ดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยการซัดไป 22 ประตู ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้แข้งของเลเวอร์คูเซนที่มีดีกรีเป็นรองดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลก่อนก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งโดยปริยายเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีมุสซาดิอาบี้และฟอเรียนเวิร์ด2ดาวรุ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นกัน ส่วนทางด้านอาร์แบไลซิกนะครับก็มีคริสตอฟเอ็นคุนคูที่ยิงไปถึง 20 ประตูในลีก และอังเดรซิลวาหัวหอกชาวโปรตุเกสส่งเข้าประกวด ส่วนทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะมีส่งเข้าประกวดเช่นกันนะครับได้แก่ซาดิโอมาเน่แข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา และก็แซดเกนบี้ เสือใต้มาแล้วก็ต้องมีเสือเหลืองแน่นอนอยู่แล้วครับ ได้แก่คาริมอาเดเยมี่และเซบาสเตียนอัลแลแต่ในรายสุดท้ายเนี่ยต้องลุ้นกันนะครับว่าจะกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่ หลังจากตรวจพบว่าเป็นมะเร็งอัณฑะก่อนหน้านี้ ต่อไปครับลีกเอิงฝรั่งเศส โดยเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลก่อนก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ และฤดูกาลนี้ก็คงเป็นเขาคนนี้เลยครับที่จะเป็นเต็งหนึ่ง และอีกคนที่จะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือลิโอเนลเมสซี่ครับ ถึงแม้ว่าเมื่อฤดูกาลก่อนจะยิงน้อยผิดคาดไปหน่อย แต่ในตอนนี้อะไรหลาย ๆ อย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเขาสามารถดึงฟอร์มเทพกลับมาได้ งานนี้รับรองครับ สนุกแน่ และอีกคนที่จะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือเนย์มาร์ส่วนทางด้าน RS โมนาโกก็มีส่งเข้าประกวดนะครับ แถมมีดีกรีเป็นรองดาวซัลโวฤดูกาลก่อนด้วย นั่นก็คือวิสแซมเบนเยดเดอร์นั่นเอง ซึ่งเขายิงไปถึง 25 ประตูเลยทีเดียว ตามหลังดาวซัลโวอย่างเอ็มบัปเป้ที่ยิงไป 28 ประตู ห่างกันเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นเอง ส่วนรายอื่นๆก็จะมีมาตินเทเย่ของแรนส์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีข่าวให้ความสนใจอยู่ มุตซาเดมเบเล่กองหน้าของโอลิมปิกลียง โจนาธานเดวิดหัวหอกเนื้อหอมชาวแคนาดาของลิว และอาตินกูรีกองหน้าของนิช ลีกต่อไปลาลิก้าสเปน ดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลก่อนของลาลิก้าสเปนก็คือคาริมเบนเซม่าของเรอัลมาดริดนะครับซัดไป 27 ประตู และตัวเต็งในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ยังคงเป็นเขาคนนี้แหละครับที่จะเป็นเต็งหนึ่งแต่มันก็น่าสนใจและน่าติดตามตรงที่การมาของยอดศูนย์หน้าแห่งยุคนะครับ นั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซึ่งเลวานก็อาจจะเสียเปรียบหน่อยนะครับ เพราะยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับสโมสรและลีกใหม่ ซึ่งฝั่งของเรอัลมาดริดก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ยังมีวินิซิอุสจูเนียร์ที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลย คนถัดมาครับปีแอร์เมริกโอบาเมยองซึ่งเขาย้ายมาอยู่ก่อนเลวานนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าตัวเป้าเนี่ยก็น่าจะต้องยกให้กับเลวาน แต่โอบาเมยองเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เล่นได้หลายตำแหน่งครับ สามารถขยับมาตรงริมเส้นได้ ซึ่งก็ต้องรอดูครับว่าชาบี้เฮร์นันเดสเนี่ยจะให้โอกาสเขาลงสนามมากน้อยเพียงใด ถัดไปครับเซลตาบีโก้ส่งเข้าประกวดนะครับ นั่นก็คือยาโกอาสปัสซึ่งเขาคนนี้ก็มาพร้อมกับดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เป็นรองดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลที่แล้วยิงไปถึง 18 ประตูเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังจะมีม้ามืดอย่างอังเคิลคอเรอาจากแอตเลติโกมาดริดรวมถึงเคราร์ดโมเรโนและอาร์เนลดันจูมา2แข้งจากบิยาเรอัลอีกด้วย ต่อไปครับลีกสุดท้ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนมีอยู่ 2 คนนะครับ เป็นดาวซัลโวร่วมนั่นก็คือซอนฮึงมินกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเอง โดยยิงเท่ากันอยู่ที่ 23 ประตู ถัดลงมาก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โดยยิงไป 18 ประตู ซึ่งแน่นอนละครับว่าการมาของยอดศูนย์หน้าดาวรุ่งแห่งยุคอย่างเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ทำให้พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะ แถมยังเป็นการย้ายมาอยู่กับเรือใบสีฟ้าแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนอีกด้วย ด้วยการสร้างสรรค์เกมและการปั้นเกมอันยอดเยี่ยมของเรือใบสีฟ้า จึงไม่แปลกครับที่ฮาแลนด์นั้นจะกลายเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะคว้าอันดับดาวซัลโวในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ มีดาร์วินนูนเยสที่เพิ่งได้มาใหม่ ซึ่งการได้มาอยู่ในมือของเจเกนคล็อปที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นนักเตะอยู่แล้วก็มองข้ามไม่ได้ครับนักเตะคนนี้ นั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะมีแข้งใหม่เข้ามา ใช่ว่าแข้งเดิมที่มีอยู่จะยอมยกตำแหน่งดาวซัลโวให้ง่ายๆนะครับแมนซิตี้ก็มีเควินเดอบรอยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่คอยปั้นเกมและแอสซิสต์ให้เพื่อน แต่ทว่าในปีก่อนนะครับเขายิงไปถึง 15 ประตูเลยทีเดียว ส่วนปีกอย่างริยัสมาเลสก็ยิงไปถึง 11 ประตู ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลที่มีอยู่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นดาวซัลโวร่วมเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งก็โชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีหลุยส์ดีอาร์สที่ฟอร์มเนี่ยจี๊ดจ๊าดสุดๆ ต่อมาครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเกิดว่าคริสเตียโนโรนัลโดยังอยู่กับผีแดงต่อ แน่นอนละครับว่าเรื่องการผลิตสกอร์เนี่ยต้องยกให้เขาคนนี้ นอกจากนี้นะครับแมนยูภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากถ้าเกิดว่าเขาสามารถดึงศักยภาพของแข้งที่มีอยู่ออกมาใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ แข้งที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือเจอดอนซานโชและอองโทนี่มาซิยาลนั่นเองแหละครับส่วนทีมอื่นๆก็จะมีดังนี้นะครับ เชลซีก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงบวกกับไคฮาวเวิร์ดนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยกำลังคึกสุดๆครับ มีกาเบรียลเซซุส รวมถึงบูบาโยซาก้าและเอมิลสมิธโลและสุดท้ายครับท็อตแนมฮอสเปอร์ตัวตึงประจำพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับการเคี่ยวเข็นอย่างหนักจากอันโตนิโอคอนเต้นะครับ เรียกได้ว่าซ้อมโหดมากๆ และก็เสริมทัพได้น่ากลัวสุดๆ โดยมี 3 ประสานในแนวรุกอย่างริชาร์ลิซอนและ 2 ตัวหลักที่มีอยู่เดิมอย่างแฮร์รี่เคนรวมถึงซอนฮึงมิน ดีกรีดาวซัลโวร่วมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีม้ามืดที่มองข้ามไม่ได้อย่างเจมี่วาร์ดี้ วิลเฟรดซาฮาและมิชาเอลอันโตนิโอด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามันแน่ๆครับพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า และนั่นก็คือตัวเต็งดาวซัลโวในแต่ละลีก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไง คิดว่าใครจะได้เป็นดาวซัลโวในแต่ละลีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน